สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย456ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพอกันกันไปในเสาร์ของมือวันที่16นะคะเดือนกันยายนค่ะปีพุทธศักราช2568นะคะพี่น้องคะมื้อนี้นะคะแอดพา พี่น้องมาเท่าสุขุสุขนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะจากอดีตปู่โขงเจียมนะคะพี่น้องคะแล้วก็มีแนวทางของภรรยาของอดีตปู่โขงเจียมพร้อมนะคะพี่น้องคะมื้อนี้เช้านี้แนวทางสิได้มาเป็นตัวใด พาพี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีสวัสดี
จ้าบัว
อันที่บอกให้ฟัง
ค่ะ
เมื่อวานนี่ เขาให้ไปเบิ่งยางโปขึ้นมาพี่เด้มาอยู่มุกดาหารกี่ได
โอ้ไปอยู่มุกดาหารแล้วบอกบัว
แม่นมากรีดยางอยู่สิ บัดนี้มีเจ้าหนึ่งเพิ่นมาหานะเพิ่นให้ไปเบิ่งยางเพิ่นก็เลยไปเมื่อวานยางแล้วก็หลายเติบอยู่
ค่ะ
บัดนี้ไปเบิ่งแล้วกลับมาก็เลยไปโปไปเอาเลข
ค่ะ
โปไปเอาเลขอยู่สวนยางที่กรีดก่อนนะ
ค่ะ
พอพระภูมิอยู่หันมันมาตองอยู่ไหปูเหลืออยู่ปูเอาบ่เป็น
ค่ะ
วังหันก็ไหปลาขาวมัน ปัดปล่อยให้เขาไปปล่อยให้หมดพี่น้องอยู่ในหนีไป 014181มันได้ออก31นะ
เออค่ะบัว
มันออกไกลๆจะว่าเขาสิได้อยู่
ค่ะ
เพราะว่าเน้นให้เขาว่ามีหนึ่งเด้อเลยแม่นี่ดี
อืมค่ะบัว
มานี่ไปว่านนี่ ไปเอาเหล็กคำๆแหละเพราะว่าบ้านนี่มันตีของแรงดิ
ค่ะ
แม่นวะ
อะไรแล้วค่ะบัว
บ้านนี้ก็เลย ไปขอแต่ว่าปูเอาถูกได้ไปนำ ถูกเลขนะไปจุด้
โอ ค่ะ
ไปขอแล้วไปจุดไว้มานั่งจนถูกไปเบิดแหละกลับไปเบิ่ง อันเลขยังคือมี4โต
มีสี่ตัวพุ่นติค่ะบัว
แม่เลขนี่ถูกมี4โต
อืมค่ะบัว
อันจดไว้เด้อเลขถูก
อืมก็ได้ค่ะบัวค่ะ
2 1 3 1มันเลี่ยงกันลงมาเลยนะ
อุ้ยมีสี่ตัวเลยเนาะบัว
แม่น จะว่าปูโทรหาอันติ
อืม
แปลกเนี่ยว่ะ
2131เนาะบัวเนาะ
แม่นมันอยู่เทิงโมมันตัวเทิงมัน2ก่อนนะแล้วก็มัน1
ค่ะ ค่ะ
บัดนี้ก็ทัดลงมาพันเลข3ตัวบักใหญ่แล้วก็1อีก
อืมค่ะ
แต่ว่าหัว แต่ให้เขาเบิ่งเขาก็ว่าเลข4โตเขาว่า
ค่ะ
มาในปูมาคืนนี่ที่มาฝัน
ค่ะ
มันฝันแบบคืนก่อนล่ะฝันเห็น งูเหลือม
ค่ะ
เพื่อนนี่ก็เห็นงูเหลือมอีกแต่ว่าภูมิอยู่หัน มันมีงูเหลือมบ่วะ มันคือมาตองงูเหลือมอีก
ค่ะ
มานี่เลยงูเหลือมหันเด้อเลยงูเหลือม
ค่ะ
น้ำสัตว์นะ
ค่ะ
2969
2969ค่ะ
นั่นละมีเท่านั้นละ
มีทำไมติดปุ๊คะ
แมนแมน
อ๋อค่ะค่ะได้ค่ะปุ๊คะ เลขทูปนี่2131นะคะ
แมนแต่ว่า งูเหลือมนี่ บางทีมันอาจจะเป็นงูเห่าก็ได้เด้อเพราะว่ามันอยากเป็น มันอยากย่อข้อนะ
ค่ะ
ย่อข้อคือจังมันมีมันเป็นผึ้งเป็นหยังนะคือจังงูเห่า
อ๋อค่ะ
แต่ว่าให้กันไว้ในเด้อ3272นี่
กัน3272ค่ะบัว
แมนแมนแมนกันไว้
ค่ะ
นี่ละมีซ้ำนี่ละ
ของยายน่ะ41
โอนยายก็
ยายตัวไหนคะ
41เพิ่นว่า
ยาย41เหรอคะ ยายสบายดีเนาะยาย
จ้าลูกก็สบายดีอยู่บ่แม่เด้สบายดีบ่
บ่สำบายปานใดยายแล้วบ่สำบายค่ะหลายมื้อแล้ว
แม่นอยู่ใกล้นะยายสิไปเยี่ยมอยู่ลูกเอ้ยคิดถึงแห้งๆเด้อ
เออค่ะยายเราบ่สำบายหลายมื้อแล้วบ่ทันได้เซาอยู่ค่ะตอนนี้ก็บ่สำบายค่ะนี่
ยายน่ะสุขภาพแข็งแรงอยู่ลูกเอ้ย
จ้า
ของเพิ่น 41
ค่ะ
41นะลูกพันเมื่อคืนนี่เห็นเป็นโตเลย41
เออได้ค่ะ
อันนี้อันนี้
แม่พันนี่พวกเวลาที่หนึ่งเขานี่41
ได้ค่ะ
โอ้ระวังเด้อระวังเด้อ
ค่ะ
เอาได้เวลาเลยเนาะ
จ้าขอบคุณหลายๆนะคะ ขอบคุณหลายๆนะทั้งสองคน
ดีแม่หวัดดีหวัดดี
จ้าสวัสดีค่ะโชคดีค่ะค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะพี่น้องคะแนวทางจากอดีตปู่โขงเจียมนะคะพี่น้องคะเอาเลขถูกค่ะ2131นะคะพี่น้อง2131นะคะแล้วก็เลขเอาความฝันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ29 69 32แล้วก็72นะคะพี่น้องคะส่วน41นี่ ภรรยาของอดีตปู่โขงเจียมเล่าฝันได้เป็นโตนะคะพี่น้องคะเอาจังไรก็อย่าลืมเด้อพี่น้องแคปหน้าจอเอาไว้พร้อมนะคะเช้านี้นะคะแนวทางจากอดีตปู่โขงเจียมนะคะแล้วก็ภรรยานะคะพี่น้องคะแคปหน้าจอค่ะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางจากอดีตปู่โขงเจียมนะคะพี่น้องคะจังใดก็อย่าลืมเด้อพี่น้องนำไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะพ่อพี่น้องคะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่านะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะพี่น้องคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบบุญขอบคุณ พ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนค่ะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบบุญขอบคุณสำหรับข้อมูลในคลิปนี้นะคะ ขอขอบบุญขอบคุณแนวทางจากอดีตปู่โขงเจียมค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะ พี่น้องคะถ้าไม่อยากสิพลาด กับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะ พี่น้องคะเขามาแล้วก็อย่าลืมด้วยค่ะ พี่น้องเด้อฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์ค่ะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะ เพื่อที่สิได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสาร แนวทางจากทางรายการนะคะ พี่น้องคะเอาเช้านี้ผู้ใดเห็นคลิปนี้เนาะ FC ท่านใดเห็นคลิปนี้ก็ขอให้มีโชคมีลาภไปนำกันเด้อพี่น้องมื้อนี้เช้าวันที่ 16 แล้วนะคะ พี่น้องคะให้พ่อพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนมีโชคมีลาภไปนำกัน สุขุสุขคนเนาะค่ะพ่อพี่น้องคะ เป็นยังไงแน่พ่อพี่น้องทางบ้านพ่อพี่น้องอากาศมื้อนี้เป็นยังไงแน่ทางบ้านเบิ่งแล้วรวยนี่มื้อเช้านี้มีฝนตกลิ้นนิดนึงตอนนี้เช้าตกแล้ว แต่ว่าเป็นมืดๆครึมๆนะคะพ่อพี่น้องคะอย่าลืมรักษาสุขภาพกันเด้อพี่น้องเด้อฝนมารอบนี้โอ้คนบ่สำบายหลายดิพี่น้องแล้วก็ไข้เนี่ยก็ มันเขาเปลี่ยนรูปไปหลายบ่คือสมัยก่อนเฮาเนาะ สมัยก่อนเฮา ตั้งแต่เบิ่งแล้วรวยเป็นเด็กน้อยนี่ โรคภัยไข้เจ็บมันบ่เป็นตาย้านนะคะ พี่น้องคะมันบ่เป็นตาย้านแบบนี้ไข้ก็มีแต่ไข้หวัดธรรมดาจังซี่นะพี่น้องไข้หวัดธรรมดา อันนี้ไข้จักสิไข้อีหยังแน่ประมาณนั้นพ่อพี่น้องคะแล้วก็ มันก็ เป็น คือแบบรู้สึกว่ามันสิร้ายแรงกว่าเก่าเนาะพี่น้องไข้สมัยนี้กับไข้สมัยก่อนนี่มันบ่คือกันเนาะมันรู้สึกมันสิร้ายแรง กว่าเก่าเลยนะพ่อพี่น้องค่ะนั่นล่ะจังไดก็รักษาสุขภาพสุขุสุขคนพ่อแม่พี่น้องเอาคลิปนี้นะคะก็มีประมาณนี้เนาะสำหรับแนวทางจากอดีตปู่โขงเจียมเด้อค่ะ พี่น้องเด้อ นำไปพิจารณาเบิ่งค่ะ พี่น้องคะถ้ามักถ้าชอบอย่าลืมหยิบจับซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลเอาไว้นำนะคะ พี่น้องคะ สำหรับคลิปนี้เนาะแอร์ก็สิได้ขอตัวลาพ่อพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนไปก่อนค่ะ ขอบบุญขอบคุณพ่อพี่น้องสำหรับการรับชมรับฟังนะคะ ขอบบุญขอบคุณสำหรับข้อมูลมื้อนี้นะคะ ขอบบุญขอบคุณแนวทางจากอดีตปู่โขงเจียมนะคะ แล้วก็ภรรยาค่ะ พี่น้องคะเอาไว้พอกันใหม่กับในคลิปหน้านะคะ พี่น้องสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ